วันนี้เจอ คุณป้า และลูกสาวของท่านผู้ใจดี ได้เอาของมาให้น้องวัวบุญมีบุญมาที่วัดป่าเขาพุด้วยครับ
หนูมาทางนี้หนูมาทางนี้
เออ โห อะไรครับเนี่ย
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดครับผม
ข้าวโพด
แต่ลิงเต็มเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลิงได้แบ่งลิงด้วย
โอ้ น้องน้องวัวเดินมาดูเลยครับ
มีบนมา
นี่ครับ ถ้าใครสนใจที่จะร่วมทำบุญก็ทำได้นะครับ วัดป่าเขาพุวนาราม น้องบุญมีกับน้องบุญมานะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูบัวกันหน่อย นี่ครับ นี่ให้วัว มี นะครับนี่ครับ ตัวขาวบุญบุญมา
ไม่ใช่
ตัวแดงบุญมีนะครับ มีลิงด้วยครับผมมีลิงด้วย ลิงอันนี้ลิงลิงภูเขานะครับไม่ใช่ลิงวัดนะ
เอาเอากัดกันเอ้ยดูดิมันเต็มเลยอ่ะ
เพียบเลยดอกจ๋อ โอ้ โอ้ ไอ้ครัวคนด้วยครับ ครับผม อ่า
อ่ะอ่ะเอาหัวหน้า
กินอร่อยไหมหัวหน้า
<laughs> หัวหน้า
บักจ๋อหัวหน้า ไปดูหน่อยครับข้าวโพดเป็นยังไง
เปลือกเปลือก
อื มนี่ เปลือกหวานนะฮะ
เปลือกหวาน
โอเค
ใหม่ๆสดๆโอ้ยลูกอ่ะ
ถ้า ท่านใดสนใจที่จะร่วมทำบุญนะครับโอ้
เฮ้ยพี่เอไม่มาแล้วอ่ะ
เป็นงี้แหละครับ
เฮ้ยดูมันเกเร
เขาไม่ค่อยกลัวผู้หญิงแต่เขากลัวผู้ชายครับ ถ้าสนใจที่จะร่วมทำบุญก็
เนี่ยเอาให้
ติดต่อได้นะครับผม ตามป้ายที่ผมส่งให้ดูเลยครับ
โอ้ยมันเกเรอย่าไปโยนให้ตัว